เอ้ย มองเหมือนดูดกันใช่
โอ้ ดูดิไอ้เหี้ยคุณนั่งเก้าอี้ประยุทธ์
เออว่าแต่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะเตอร์งงว่ะเมื่อกี้เรานั่งคุยกันอยู่ไม่ใช่
งงเหมือนกัน เฮ้ยไม่ต้องงงไม่ต้องงงอันนี้คฤหาสน์กูเองแหละเออเดินเล่นตามสบายนะ
นั่งคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย โอ้โหโอ้ได้เลยพี่โอ้โหยี่คาร่ามึงหรูจังวะป้ายอะไรเยอะแยะเนี่ย
มันคือแมปอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อะชื่อแบบชื่อว่า The Red Moor Mansion Mystery นะครับ
จริงๆ อ่านดิ
The Red นะครับ The Red Moor Moor คำนี้แปลว่าอะไรไม่รู้ครับ Mansion ก็คือคฤหาสน์นะครับนั่นแหละ
โหมีคำว่า mystery เราไม่อยากเล่นเลยว่ะขี้เกียจไขปริศนา
ทำไมวะ เออไม่รู้อะช่างมันเถอะมา
mystery แปลว่าไขปริศนาไง
กดเลยละกันอุ้ยเชี่ยมี loading ด้วย
โอ้ย เชี่ย ยังเฟี้ยวว่า
เช็ดเข้
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหโคตรแหลกโอ้โหไปเหอะเตอร์มันเหมือนประมาณว่าเราต้องมาเฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่งรู้ว่าเราขี่รถม้ามาเนี่ยนี่มันยุคไหนเนี่ย
ไหน
น่ะเห็นข้างนอกอ่ะ
แม่มันอาจจะพาเราย้อนยุคอะไรอย่างงี้ก็ได้
เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหนเนี่ย
กลางกระบาดอะไรอ่ะ
อ๋อจุดที่กูเกิดมาเมื่อกี้แหละ
อ๋อ
อันนี้โอ้โหไม่อยากเล่นแล้วว่าไม่อยากเล่นแล้วว่าเบาเสียงก่อน กูเบาเสียงก่อน กู
<laughs>
ไม่อยากเล่นแล้วว่ากูไม่อยากเล่นแล้วว่า
เอ้ยไม่ได้ดิได้แล้วมาเลย
โอ้ยเชี่ยกลับลงมาดีกลับละเชี่ยคนน่ากลัวยังหลอนน่ะ
นี่เราต้องปิดแสงด้วยเว้ยจะได้น่ากลัวน่ากลัว
ปิดทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวคนดูเขามองไม่เห็นเปิดสัก50แล้วกัน
อุ้ย
อุ้ยเชี่ยเฮ้ย
อะไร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 มึงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไรอ่ะ
โอ้ ย คุณเจ
อ๋อกุญแจไปดิ
หูเตอร์ กูสัมผัสได้ถึงพลังงาน กูสัมผัสได้ถึงพลังงาน กลับบ้านไม่อยู่แล้ว
ไปดิ
มาอันนะพร้อมนะ
อุ้ย
โอ้โหเสียง เตอะเข้ามา
ไม่เอามึงเข้าไปก่อนเลย
ถอยหลังมา เฮ้ย
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สไอ้เหี้ยมึงจะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมึงจะตะโกนทำไมมึงจะตะโกนทำไมอ่ะมึงจะตะโกนทำไมอ่ะมึงจะตะโกนทำไม
เฮ้ยอะไร
กูดูกัญชากูดูกัญชาแกเครียดอยู่
เฮ้ยเตอร์
ไอ้เหี้ยมีเสียง
เสียงเพลง
มีเสียง กูเบาแล้วกูเบาแล้วกูเบาแล้ว
กูไม่อยู่แล้วกูหันหลังให้กำแพงแล้ว
ไอ้เฟิร์สไอ้เชี่ย
อะไรอะไอ้ Peter Find the Ghost เราต้องมานั่งตามหาผี and way out of here
ทำไมกูต้องตามผีอ่ะทำไมกูต้องตามผีอ่ะ
คือเราต้องตามหาผีแล้วก็หาทางออกจากที่นี่นะก็คือหาทางหนีด้วยตามหาผีด้วยเฮ้ยเตอร์อะไรอะ
มึงจะอะไรทำไมกูตกใจ
ยัน มันมาจากไหน
เอาไปทำอะไรอ่ะอ๋อรู้ว่านี่วะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อตรงนี้ที่บูชายันนะเปล่า
มันเป็นช็อคอันนี้มันคือช็อคเปล่า
อ๋อช็อกแต่กูตรงไม่อยากเดินแล้วอ่ะอะไรเนี่ย
โซอันนี้คือเครื่องสื่อสารผีปะไม่รู้อะไรอะแค่เอ้ยเราคุยกับผีปะ
เอ้ยอะไรอ่ะข้างหน้าขาวอะไรขาวๆวะไอ้เฟิร์ส
ไหน
ผ้าเหรอใช่ผ้าปะเนี่ย
แค่ตู้เปล่าอาจจะแค่ตู้อย่ากลัวดิ
มึงนำดิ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 
คุณนำแล้วคุณนำแล้วเอ้ยกด F1 ด้วยมาจะได้หลอนๆไอ้เหี้ย
ฮัลโหลทุกคนอะไรเนี่ยมีใครอยู่ที่นี่ไหมหรอ
Hello everyone is here มีใครอยู่ที่นี่ไหม
โอ้โหสภาพนะมึงกล้าถาม
เอาไงขวาร้ายซ้ายดีกลาง
เขาบอกว่าขวาลายซ้ายมันจะดีเว้ยแต่กูจะไปขวา
ขวาร้ายซ้ายอะปีตรงกลางน่าจะตายหา
ไอ้เฟิร์สไอ้เชี่ยมึงพูดทำไมอ่ะ กูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอ้ยจุดไฟได้ไหมจุดไฟได้ไหมอะจุดไฟได้ไหมอะเฮ้ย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 
เฮ้ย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 จุดได้เหรอเฮ้ยจุดดี
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันมีแฟนมีแต่ เชี่ยอะไรอะ
ไหนเตอร์
ไฟเทคเหรอมันเคยเป็นภาพเหรอข้างบนทำไมกูเห็น
เฮ้ยดวงวิญญาณเปล่า
เฮ้ยวิญญาณเชี่ยอะไรแมวดิ ไอ้เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟก็เปิดไฟก่อน
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
เหี้ยเออเปิดไฟกันเลยนี่เปิดได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
โอเค โอเคเตอร์ตามกูมานะ
มึงเปิดดิมึงเปิดข้างบนดิมึงเห็นข้างบนป่ะมึงเห็นข้างบนป่ะลองดิกดดิ
เออกูเห็น
ได้ป่ะบ้านก็ดูไม่เปิดไฟนะสัตว์
ไม่ได้ไม่ได้ เอางี้เตอร์เราไปทางนี้ก่อนเชื่อกูเราไปทางนี้ก่อนทางบันไดคือค่อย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 โอ้โห โอ้โห มึงดูห้องเคเตอร์เราเอาตรงใกล้สุด
มึงเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟดิ
โหมีใยแมงมุมด้วย เปิดแล้วกูเปิดแล้วเตอร์
ไอ้เหี้ยมึงสว่างได้แค่นี้เหรอ อะไร
The my auto way is look to look lock มันล็อกประตูข้างหน้ามึงมันล็อก
เออกูไม่ออกหรอก
มึงเดินเตอร์เข้ามาเป็นเพื่อนกูดี
มึงไปดิไอ้มึงเปิดไฟเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรนะ อุ้ยเตอร์ห้องน้ำไอ้เชี่ย
โอ้
ห้องน้ำเตอร์
ไอ้เชี่ยห้องน้ำมันนะกลัวกูบอกตรง
ไอ้เตอร์กระจกแตกเลย
ไหน
เขาบอกว่ากระจกแตกเป็นรางฝั่งเป็นรางนะเว้ย
ซ้อมมั้งนะ
อุ้ยไอ้เอานอนเฉยเอ้า
เอากูนอนแล้วกูนอนแล้วกูนอนแล้วกูไม่ได้ละนอนละหลบดิ
แต่กูจะเข้าห้องน้ำมันเตอร์นะ
โอ้ยเชี่ยมึงปิดทำไมกูตกใจ
ไม่มีอะไรใช่ปะ
โอเคฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรมึงอ่ะอะไรมึงอ่ะอะไรมึงอ่ะ เอาโอ้โหสโกนทำไมอ่ะ
ปีเตอร์ตรงนี้อะไรวะปีเตอร์กุญแจ
เฮ้ยกูเก็บเองกูเก็บเองกูเก็บเอง กูได้ละอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรวะ
โอเค ไหนโยนมาโยนมาเก็บดิวะมันอ่านว่า ครุกคีหมายถึงอะไรเตอร์
เฮ้ย ป้าโอ้กูเห็นกำแพงกันเป็นรูเชี่ยตกใจ
โอ้ อย่าทำให้กูตกใจดี
ไปห้องนู้นไปห้องนู้นไปห้องนู้น
โอ้โหเตอร์ ดูห้องนี้อย่างกว้างเลย
ไฟมีไฟมีไฟจุด ไปดิ
อันนี้ซ้ายขวาเฮ้ยเตอร์เก็บ key กันนึงไป
เอาไปเก็บไว้
เฮ้ยเตอร์นี่คืออะไรอ่ะ
มึงเก็บไว้มึงเก็บไว้มึงเก็บไว้
อันนี้คือ basement ห้อง basement basement แปลว่าอะไรวะลืมอ๋อเป็นบันไดเหมือนหยิบเอามาหยิบสมุดเฉยๆไม่มีอะไรกูไม่อยากเล่นแล้วเตอร์เตอร์อย่าขวางทางเตอร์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 อย่าขวางทาง
อะไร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 
เฮ้ยมันมีเผื่อมีกระดาษตกอยู่แถวนี้ปะมันต้องมีกระดาษดิ
ไม่มีหรอก
โอเคงั้นเราออกเลยเตอร์ไปเฮ้ยเตอร์
อะไรเต้ยอีกแกไอเชี่ยนี่แม่ง
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ กูได้ยินเสียงมันเหมือนมีเด็กอยู่อ่ะ
เอาดี
เออตะกี้เนี่ยมันร้อง
เด็กบ้านมึงอะเปล่าเฮ้ย
เด็กบ้าน อะไร
กูก็ได้ยินกูก็ได้ยิน
ได้ยินว่ามันแบบเป็นเสียงแอ๊กแอ๊กแอ๊อะไรเงี้ยปะ
เออเชี่ยบ้านนี้เลี้ยงที่เล็กด้วยเหรอ
สักพักมีผีเด็กค่ะอะไร
เฮ้ย ไอเชี่ยมึงดูดิไอเชี่ยเจ้าของบ้านโรคจิตไอสัตว์
ไอ้เหี้ยตุ๊กตากูว่าแล้วมันมาจากไหนเชี่ยโอ้โห
กูไม่เข้าอ่ะกูไม่เข้า
กูเกลียดรูปปั้นนี้มากเลยเตอร์ถ้ามันขยับขึ้นมาทำไงดีวะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดดิเหี้ยเดี๋ยวมันขยับจริงทำไงอ่ะ อุ้ยเหี้ยมันขยับ
กูกลับแล้ว กูกลับแล้ว
ไอ้เฟิร์สไม่ได้อ่ะมึงต้องสู้กับมันเว้ยเหี้ยมึงใช้ PVP เป็นประโยชน์ดีเมื่อกี้หัวมันขยับครึ่งเลยอ่ะ
จุด เทียน หวีมึงหลอนไปเองไอ้เตอร์มึงอย่ามามั่ว
เราเป็นไอ้เหี้ยอะไรอะดูกูกอคลิปให้ดูด้วย
เตอร์เชื่อป่าวว่าเกมผีอย่างเงี้ยถ้าออกไปมันต้องมีไหม
ไม่ มันเป็น Minecraft เองนะเว้ยมันไม่มีหรอก
<laughs> เลย
กูอยากเจอกูไปละ
งั้นเราลงเลยนะ
มาเลยมาเลย ทางสะดวกทางสะดวก
โอ้โห basement room คือห้องใต้ดินนี่เองเตอร์
ห้องใต้ดินมันเป็นอะไรที่อุ้ยควันมาจากไหนวะ
โอ้โหเตอร์บันไดวน
ลางไม่ดีอีกละลางไม่ดีอีกละ
อะไรแต่กูไม่แน่ใจมึงอยู่โอ้โหมึงต้องตามหลังกูเลย
เนี่ยกูตามหลังมึงอยู่เนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย กูจะไปทางไหนดีเนี่ย
มันมีอะไรกูไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย
มีไฟไหม
มีเนี่ยมันคือห้องอะไรอ่ะ กูมีกุญแจปะมึงดูดิ
เอ้ามันเปิดได้เลย
ไปดิ
กล่องเหรอ
โพเดียมเหรอ
พอเดียม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร อะไรอ่ะ
ใครเปิดกล่องไว้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
คุณได้มองวิญญาณ
เออกูเห็น
เออกูเห็นนะทำไมไม่กูเห็นเต็มสองตากูเลย
อ่ะทำไมกลายเป็นกูนำอ่ะ
จุดเทียนนี้เออ
เออ อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยยังจะมาดาอย่า
เฮ้ย น่ะ
ลายเสีย
มึงเห็นมันกูใช่ไหม มึงเห็นกูใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะอะไรนะไม่ได้แดกกูล็อก อุ้ย
อุ้ยนั่นไง
ไอ้อะไรอ่ะ
ชัดเจนเตอร์ชัดเจนเตอร์
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นวิญญาณอ่ะมันอ๋อคือไอเนี้ยมันจะทำให้เราเห็นวิญญาณไปไม่ได้ โอเคงั้นเราก็ต้องกลับแล้วล่ะ โอ้
ว้าว
ย
เฮียอะไรวะเนี่ยอันนี้มันเป็นโหลเก็บวิญญาณหรือเปล่าวะเรายังไม่ได้ไปฟังขวาเลยนะไอห้องขวา
โทรบอกไม้เป็นรู
ข้างหลังข้างหลังเปิดประตูหลัง ประตูงี้กูไม่อยากมองเลย
เชื่อเรากลับไปตรงนี้เอาเถอะ
แสดงว่ามันมาให้เราไปสำรวจไอ้ด้านซ้ายต่อแน่เลย
ไอฟิวอะไรดิ
มาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เอออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมึนอ่ะโอ้ย
ไม่ต้องกลัวอย่ากลัวโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไรเตอร์อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรมึงเห็นอะไร
อะไรอ่ะ
มึงเห็นอะไร
เฮียจะมาดูบูบอกูดูบูบอกู
ไม่มีอะไรเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนั่นน่ะไอ้สัตว์นรก
อุ้ยเตอร์ห้องเปียโนเขาบอกว่าหลอนมากเว้ย
เหรอวะ
อุ้ยเตอร์มันมีแบบนับวันด้วยอะเตอร์ดูดิ
มึงเข้าไปดิ
เฮ้ยมันนับวันเลยวะเฮ้ย เสียงอะไรเฮ้ยอันนี้เปเด็กปะเนี่ยได้ยินเสียงเด็กอันนี้แน่เลยเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมึงคิดไปเอง
โอ้ย
ฟ้าผ่ามึงใจเย็นดิ
ฟ้าผ่า I feel very cold ไอ้เหี้ยอันนี้อีกแล้ว
โอ้โอ้
เอ้ย มองเหมือนดูกันใช่
โอ้ ไอ้เฟิร์สไอ้สู้มาดิไอ้เฟิร์สสู้มันไอ้เฟิร์สสู้มัน
ไอ้เตอร์ ไอ้เหี้ยเตอร์นี่เตอร์นี่ไอ้เตอร์นี่
เฮียตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เฟิร์สมาตามมาไอ้เฟิร์สเอ้ยแค่ยันมึงเราแค่ยันเรียบร้อยกูขอให้มึงโชคดีแล้วกันเพื่อนไอ้เหี้ยมาตามกูเอามึงจะกลัวอะไรกูนักหนาเอ้าโอ้
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเขียนช็อกเขียนช็อก โอ้โห ตายใช่ไหมเตอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงคือตัวอะไรอ่ะ ปากูไม่เล่นแล้วแบบเนี้ย
เตอร์